ศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท เลือกรับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำความจุ 2,000 มิลลิลิตร จาก Mr. DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ เท่านั้น ร้าน Mr. DIY มีสินค้ามากมายกว่า 18,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ารับประกันราคาถูกเสมอที่ Mr. DIY มากกว่า 500 สาขา ทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ ที่ Mr. DIY สาขาราษีไศลศรีสะเกษเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท เลือกรับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำความจุ 2,000 มิลลิลิตร จาก Mr. DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่ Mr. DIY สาขาราษีไศลศรีสะเกษอย่าลืม ร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา Mr. DIY สาขาที่ 556 ราษีไศลศรีสะเกษตั้งแต่วันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วน ชวนแล้วนะ